Being creative.
สวัสดีครับทุกคนผมINKครับในวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกม Geometry Dash ในคลิปที่ 46 นะครับซึ่งในคลิปนี้นะฮะผมจะไม่ได้มาเล่นด่านอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็ขอพักบ้างเถอะนะเพราะว่าเหนื่อยมามากพอแล้วกับเกมนี้นะฮะในคลิปนี้ผมจะมาคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากนะผมนั้นนั่นแหละคือมันอาจจะยาวกว่าบางคลิปแต่ว่าคือเป็นคลิปที่ทำง่ายที่สุดแล้วมั้งในบรรดาทุกคลิปเพราะว่าคือแทบไม่ได้ทำอะไรเลยคือแบบแค่มานั่งแบบกดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นที่ไหนคือไม่ต้องมาเล่นใช้เวลาอะไรนานเลยไม่ต้องมาตัดต่ออะไรวุ่นวายเลยคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับผมนั้นนั่นแหละดังนั้นก็เข้าใจกันด้วยนะว่าผมอยากทำอะไรง่ายๆบ้างเพราะว่าคือผมเหนื่อยมาเยอะแล้วกับเกมนี้นะนั่นแหละครับนะอ่ะโอเคครับมาซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาเปิดกล่องนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ผมมีทั้งหมด501กุญแจนะฮะจริงๆนะตอนแรกมันมีประมาณ504กุญแจมั้งแต่ผมเอาไปเปิดเพิ่มแล้วบางจุดนั่นแหละครับนะมันก็เลยเหลือ501นั่นแหละ อ่ะคือผมไม่ได้เปิดกล่องมานานมากเลยแล้วผมก็ไปเล่นด่านนู่นนี่นั่นมาเยอะมากจนตอนนี้กุญแจผมมันทะลุไปเกิน500แล้วคือตอนแรกผมก็กำลังคิดอยู่ว่าแล้วกล่องพวกนี้ผมยังไม่ได้เปิดเลยผมก็เลยเข้ามาดูว่ามีกุญแจเท่าไหร่ผมเดาน่าจะประมาณ200หรือ300กว่าแล้วพอเข้ามาดูทีปุ๊บแม่งพุ่งเป็น500เลยคือแบบผมตกใจเลยตอนแรกอะนั่นแหละครับนะอ่ะโอเคครับในว่าผมมีกุญแจเยอะขนาดนี้งั้นก็มาเปิดให้ครบเลยก็แล้วกันนะฮะซึ่งถ้าผมเปิดมานั่งกดทีละกล่องทีละกล่องมาที่ผ่านมามันจะเสียเวลานะครับผมนั้นนั่นแหละ ตอนซีซั่นหนึ่งอะเวลาผมกดอะผมเปิดทีละกล่องแบบนี้ ซึ่งแบบมันเสียเวลามากไงนั่นแหละเนี่ยกว่ามันจะเสร็จอะดังนั้นผมจะเร่งความเร็วของเกมนั้นนะสัก20ก็แล้วกันนะนี่ปึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บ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 เห็นไหมเปิดง่ายขึ้นเยอะเลยนั่นแหละครับดังนั้นก็โอเคเอาเป็นว่า จะฟ้าเอาโอเคถูกละโอเคงั้นเอาเป็นว่าฟ้าฟอภาพเลยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวลืมดูก่อนนะฮะตอนแรกของผมมีแบบนี้นะตอนแรกผมมีดาวประมาณ 7,600 มีเหรียญ คือไอ้ดาวเหรียญสีเหลืองเหรียญสีเงินเนี่ย สามอันเนี้ยคือมันจะไม่ได้เพิ่มจากกล่องหรอกนะนั่นแหละสิ่งที่จะได้จากกล่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกตัวละครต่างๆพวกนี้เนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็จะมีพวกเนี่ยเพชรพวกเงินแล้วก็พวกชาต่างๆเนี่ยก็จะได้จากกล่องหมดเลยนะครับนั้นนั่นแหละก็มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนั่นแหละครับนะ โอเคดังนั้นก็เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก็แล้วกันนะไอคอนบายพาสนั่นแหละครับนะคือปกติแล้วผมจะใช้ไอคอนบายพาสอย่างนั้นนั่นแหละไอคอนบายพาสก็คือมันจะมีทุกไอคอนเลยมันจะปลดล็อกมาให้เราทุกอย่างเลยนั่นแหละครับนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาออกมาดีกว่าเพราะคือเผื่อบางอันมันอาจจะหาได้จากกล่องไงนั่นแหละเนี่ยตอนแรกคือมันจะมีไอ้ spider ทุกอันเลยใช่ไหมนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้คือพอผมเอาไอคอนบายพาสออกตรงนี้นะฮะมันก็จะเหลือแค่อันที่ผมปลดล็อกเอามาได้นั่นแหละครับนะปลดล็อกแบบปลดล็อกได้จริงนั่นแหละครับนะ ก็โอเคครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะปลดล็อกตัวอะไรเพิ่มไปบ้างนะผมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวผม ตอนแรกผมมีของเท่านี้นะมีทางขวาบนมีของเท่านี้ ในบริเวณตรงฉาดมีของเท่านี้โอเคโอเคบันทึกไว้ก่อนนะ แล้วก็สีก็มีดังนี้นะครับผมนะ แล้วก็พวกตัวละครไอคอนต่างๆมีดังนี้เลยนั่นแหละครับนะ โอเคแล้วก็มีแบบนี้นะคือจะเอาให้ดูเฉยๆนะโอเค ตามนี้นะตามนี้ ส่วนในพวกที่เป็นไอ้เงินเนี่ยฮะก็คือมันต้องไปซื้อจากร้านค้านะครับผมนั่นแหละซึ่งในคลิปนี้ผมก็ว่าจะมาซื้อด้วยนั่นแหละครับนะเพราะคือเงินมี 300,000 ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดังนั้นก็เอาไปซื้อเลยก็ได้นั่นแหละครับนะคือจะเก็บสะสมมันก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรซื้อไปเถอะนะนั่นแหละโอเคครับมาเดี๋ยวเราเปิดกล่องต่อเลยก็แล้วกันนะซึ่งตรงนี้ก็น่าใช้เวลาค่อนข้างนานอย่างพอสมควรดังนั้นก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็ ไม่ใช่ประหยัดเวลาดิดังนั้นก็โอเคงั้นผมขอ fast forward ภาพเลยก็แล้วกันนะฮะโอเคครับไป โอเคครับณตอนนี้ผมก็ได้เปิดกล่องแบบปกติเนี่ยครบไปทั้งหมดแล้วนะพวกกล่องสีเงินนะอันนี้คือกล่องปกติที่ใช้แค่1กุญแจต่อ1กล่องนั่นแหละครับนะต่อไปจะเป็นกล่องสีทองนะซึ่งจะได้ของดีกว่าเดิมนะครับผมนะนั่นแหละนี่กล่องสีทองซึ่งจะใช้กุญแจ5อันต่อ1กล่องนะผมนะนั่นแหละซึ่งกุญแจผมน่าจะพอนะโอเคมา ก็โอเคครับตอนนี้ฟ้าผมภาพต่อเลยก็กันเห็นไหมมันจะได้เงินได้อะไรค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนั่นแหละครับนะเมื่อไปเทียบกับกล่องสีเงินน่ะสำหรับผมนะถ้าให้เลือกระหว่างเปิดกล่องสีแบบปกติกับกล่องสีทองนะสำหรับผมนะผมว่ากล่องสีทองอะคุ้มกว่าเพราะว่าคือถึงแม้ว่ามันจะใช้5กุญแจก็เถอะแต่ถึงไงก็แต่ละอย่างที่มันให้มันผมว่ามันคุ้มกว่านะเนี่ยอย่างเช่นตัวละครเนี่ยแม้คือแบบกล่องสีทองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะให้ตัวละครแบบเท่ๆค่อนข้างเยอะแล้วแบบเพชรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกล่องสีทองเนี่ยส่วนใหญ่แบบเวลามันให้เพชรมันก็จะให้แบบนอกนั้นเยอะเงินอ่ะโหให้ประมาณแบบ 2-3 พันตลอดเลย แล้วก็แบบแล้วก็ไออะไรนะ แล้วก็ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วก็พวกตัวละครเนี่ยคือแบบส่วนใหญ่จะแล้วก็พวกตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่ในกล่องสีทองมันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับผมนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ อ๋อโอเคครับแล้วตอนนี้ผมเปิดครบทั้ง248กล่องแล้วโอ้โหนี่ผมเปิดครบ248กล่องเลยเหรอโอ้โหสุดยอด อ่ะซึ่งใน248กล่องนี้นะ คือใน The Treasure Room เนี่ยมันจะมีทั้งหมด248กล่องนะซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดครบทั้งหมด248กล่องเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนั่นแหละส่วนกุญแจเหลือตั้ง225กุญแจเหลือเยอะโคตรเลยอ่ะ นั่นแหละมาในกล่อง อันนี้ได้อะไร ได้ตัวนี้เหรอ อ่ะคืออันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิดกล่องไอ้กล่องอะไรก็ได้ในเนี้ยไม่ว่าจะเป็นกล่อง5กุญแจหรือ1กุญแจเนี่ยถ้าเราเปิดกล่องอะไรครบเนี่ยถ้าเราเปิดกล่องอะไรก็ได้ครบ100กล่องเนี่ยเราจะได้เปิดกล่องนี้ส่วนถ้าเราเปิดกล่องอะไรก็ได้ครบ200กล่องเราจะได้เปิดกล่องนี้นะนั่นแหละกล่องในกล่องเลยนั่นแหละ อันนี้อะไร ได้ UFO เหรอแค่นี้เหรอ โอเคดังนั้นตอนนี้ก็ครบแล้วไม่คงไม่มีอะไรต้องอยู่กับตรงนี้แหละอ่ะแล้วก็เงินนะฮะมาดูกันว่าของที่ได้เป็นยังไงบ้างนะฮะจากตอนแรกก็สีก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มมาหรือบ้างอะไรเงี้ยแต่ตัวละครไอคอนเนี่ยเห็นไหมผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรเพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนั่นแหละครับนะเพราะว่าคือแบบนะ มันได้ของค่อนข้างเยอะนั่นแหละครับนะแล้วก็พวกฉาดเนี่ยที่สำคัญเลยพวกฉาดเห็นไหมดูดิจากตอนแรกคือบริเวณตรงกลางในแถวนี้ยังไม่ปลดล็อกเลยแต่ว่าตอนนี้แถวนี้ปลดล็อกแล้วนั่นแหละครับนะเพราะคือแบบนะมันจะได้แบบอะไรค่อนข้างเยอะนั่นแหละครับนะ อ่ะโอเคแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะมาซื้อของในราคานะครับนะอ่ะซึ่งตรงเดอะชัยนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต้องยุ่งกันแหละเพราะว่ามันคงไม่มีจุดลับอะไรซ่อนอยู่อีกแล้วมั้ง มันคงไม่มีแหละโอเคฮะอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาซื้อของในราคากันหน่อยก็แล้วกันเพราะไหนเงินก็เหลือแล้วเงินเหลือต้อง3,000 30,000 380,000เนี่ย มาซื้อกันหน่อยแล้วกันจัดไปจัดไปจัดไป ซื้อมันให้หมดเลยซื้อมันให้หมดเลยไม่เคยซื้อของติดไม่เคยซื้อของแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยพอได้ซื้อแล้วก็สะใจดีนะฮะ เดี๋ยวนะว่าแต่เงินจะพอหรือเปล่าเนี่ยฮะของในร้านค้ามันยิ่งแพงๆอยู่ด้วยคือบางอย่างมันแค่อันละพันมันไม่แพงก็จริงแต่ว่าคือของในร้านค้าสีม่วงอ่ะในเกมนี้มันจะมีราคา3ราคาใช่ไหมก็ตามที่ผมเคยทำคลิปบอกไปนะครับผมนะนั่นแหละอ่ะ โอ้แค่ร้านค้าเดียวซื้อทั้งหมดก็หมดไป70,000แล้วโหนี่ขนาดราคานี้ของไม่ค่อยแพงนะและไอราคาเนี่ยสีม่วงตัวซีเนี่ยของก็ทั้งแพงมากเลยนะครับผมนะนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเอานี้ก่อน นี่ซื้อหมดเลยเยอะนะใช่ไหมนี่ไง คือเงินมันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็ใช้ไปเถอะนะนั่นแหละครับนะคือแต่ในชีวิตจริงอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้นะมันไม่คุ้มนะฮะ เนี่ยนี่15,000เนี่ยโอ้โหเฮ้ย250,000จะพอป่ะวะ กับร้านสุดท้ายเนี่ย เฮ้ย มันยิ่งใช้เงินเยอะอยู่ด้วยนะร้านนี้เนี่ยดูดิแต่อย่างมันหลักพันอัพทั้งนั้นเลยอ่ะ มันไม่ใช่แค่พันเดียวคือมัน2,000ขึ้นทั้งหมดเลยอ่ะแล้วแบบส่วนใหญ่มันจะมา 2,000 3,000 4,000 ตลอดเลยแล้วก็ไม่ใช่ดิเนี่ยคือแบบมันจะต้องมีคือถ้าค่าเฉลี่ยโดยรวมแล้วผมว่าน่าจะอยู่ที่แบบชิ้นละประมาณ 4,000 นะซึ่งแบบแม่งแพงมากเลยนะจริง เฮ้ยผมว่าเงินผมไม่พอแน่เลยว่ะแล้วมันมีเยอะมากด้วยอ่ะ หูนี่ 8,000 โอ้ตายไม่พอแน่นอน โอ้140,000ตายแล้วชีวิต เดี๋ยวนะ ซื้อแค่8ตัวหมดไปประมาณ 30,000 เลยเหรอโอ้โหเกินไปหนู เงินไม่พอว่ะ ใช่เงินไม่พอโหนี่เงิน 300,000 ผมว่าผมมีเงิน 300,000 นี่ก็ว่าเยอะนะนี่แบบโหพอมาเจอนี่คือแบบ drop ไปเลยอ่ะ เงินหมดแล้วเหลือ 5,000 เองนะฮะ อ่ะซื้อได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7โอ้โห1 2 3 4 5 6 7ถูกแล้วเหลือ2หน้าที่ไม่ได้ซื้ออ่ะเรามาคำนวณกันดีกว่าว่าใช้เงินเท่าไหร่นะฮะ2,006เดี๋ยวนะ2 2 2 2เป็น8 8 6 6 6 18 26 4 30โอเคอ่ะ30 36 40 44 50 50ใช่ไหม54โอ้โหนี่ 8,000 เลย54บวก 8,000 ก็เป็นไม่ใช่6 6 2 6 4 7ต้องการเงินอีกทั้งหมดต้องการเงิน 70,000 ถึงจะซื้อ2หน้านี้ได้เนี่ย2 2 2เนี่ย16ตัวเนี่ยต้องใช้เงินทั้งหมด 70,000 ซึ่งแบบถือว่าเยอะมากตอนนี้ผมมีแค่ 5,000 เองซึ่งกว่าจะเก็บได้ครบก็น่าจะอีกนานเลยแหละนะไหนไม่รู้ซิว่าเป็นไงบ้าง นี่เห็นไหมผมรู้สึกว่ามันเนี่ยเห็นไหมตัวละครเนี่ยไหมมันรู้สึกว่ามันแบบแน่นขึ้นนะแต่ตอนแรกที่มันมีแบบสีเหลืองแม่กุญแจอยู่เต็มเลยตอนนี้คือมันเริ่มปลดล็อกไปเยอะแล้วนะเห็นไหมหน้าเนี่ยตอนแรกคือมันแทบจะโล่งเลยนะแต่ว่าตอนนี้คือแบบส่วนใหญ่มันอยู่ในร้านค้าหมดเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเฮ้ยเนี่ยเหลืออันเดียวเองเนี่ย ฮะ อัด อ๋อบางอันมันเป็น secret นะนั่นแหละ อ่ะแล้วก็พวกของจากร้านค้าที่ผมยังซื้อไม่หมดเนี่ย ก็เดี๋ยวนะพวกนี้คืออะไรอะทำไมมัน อ้าวเฮ้ยแล้วมันกดดูไม่ได้ว่ามันจะได้ยังไงอะอันนี้ secret นะ อันนี้คือ raid 2,000 star 2,000 ด่านเออทำไมติดอ่านจังวะเออแต่ว่าพวกนี้ทำไมมันกดดูไม่ได้วะ ไม่รู้สิเออช่างมันก็แล้วกันนะ นั่นแหละ ส่วน UFO ขาดอันเดียวก็คือ Get Star Raid Level to Unlock คืออะไรวะไม่รู้อะ อ่ะ Get a Star Raid of 500 online level ก็คือมันเกี่ยวกับการ raid นั่นแหละครับนะอ่ะนี่ไงพวกหุ่นยนต์เนี่ยที่ต้องมาซื้อจาก shop เนี่ยก็คือเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่ามันของหมดก่อนนะนั่นแหละอันนี้คือต้องได้อ๋อคือพวก shard เนี่ยก็คือ พวกอ๋อผมก็ว่าอยู่ถ้าได้ครบ100 shard มันจะได้อะไรวะอ๋อถ้าได้ครบ100 shard มันจะได้พวกไอ้นี่เหรอเอฟเฟกต์การตายเนี่ย โอเคแล้วส่วนอันนี้คืออันนี้โอ้โห เออไม่เป็นไรช่างมันนั่นแหละอะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะบอกแล้วว่าคลิปนี้มันไม่ได้ทำยากอะไรเลยนะคลิปนี้คือแบบทำได้ง่ายๆเลยนะนั่นแหละคลิปนี้ผมใช้เวลาอัดแค่13นาทีก็เสร็จแล้วนั่นแหละครับนะอ่ะส่วนถ้าอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมหาเงินครบ 70,000 เมื่อไหร่เนี่ยตรงเนี้ย ตอนนี้คือของเนี่ยอ่ะผมต้องการเงิน 70,000 ในการซื้อ2หน้านี้ให้ครบนะคนนั้นนั่นแหละซึ่งถ้าเกิดว่าผมหาเงินครบ 70,000 เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อนั่นแหละครับนะโอเคอะตอนนี้ก็ได้ซื้อตัวละครอะไรมาเยอะเพิ่มเติม ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อตัวละครอะไรมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับนั้นนั่นแหละอะแต่ผมว่าคลิปนี้มันน่าจะสั้นเกินไปนะแค่13นาทีเองไหนจะฟ้าเฟือภาพอีก ผมว่าผมมาเล่นอันนี้ดีกว่านะฮะคือผมจะมาเล่นด่านนี้ด้วยนะด่าน secret ในเกมนี้นะฮะคือบางคนอาจจะอยากผ่านแบบด่านระดับ demon ให้ได้แต่ว่าคือไม่อยากเล่นเองเพราะมันด่านมันยากใช่ไหมนั่นแหละอ่ะผมจะพามาดูด่าน demon ที่มี secret นะครับนะก็คือ secret way ก็คือมีทางลับนั่นแหละครับนะเริ่มจากด่านแรกก่อนเลยก็แล้วกันนั่นก็คือด่านอันนี้นะฮะ THEORY นะ นี่ด่านนี้เป็นด่านที่มี secret มีทางลับด้วยนั่นแหละครับนะ แบบสามารถผ่านได้โดยที่ไม่ต้องเล่นเองอ่ะคือมันต้องเล่นเองอยู่บ้างนั่นแหละครับนะแต่ว่าคือ ถ้าเกิดว่าเราไปตรง secret แล้วเนี่ยอ่ะคือแบบ เอาง่ายคือเดี๋ยวผมจะพามาดูด่าน Secret Way Demon นะครับนั่นแหละว่าในเกมนี้เนี่ย Secret Way Demon มันมีกี่ด่านนะครับนั่นแหละอ่ะซึ่งจริงแล้วในเกมนี้ Secret Way ระดับ Demon คือแบบด่านระดับ Demon ที่มี Secret Way เนี่ยคือจริงแล้วมีเยอะมากเลยนะแต่ว่าคือผมเอามาให้ดูแค่แต่ว่าผมขอเอามาให้ดูแค่5ด่านก็แล้วกันนะ อ่ะตัวนี้ก็ต้องเล่นไปเรื่อยก่อนนะ อ่ะ ตัวนี้ก็ต้องเล่นไปเรื่อยก่อนปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนี่ข้างบนตัวนี้ข้างบนตัวนี้มีวงอยู่โอเคโอเคข้างบนตัวนี้มีวงอยู่นี่แหละครับนะ Secret Way นั่นแหละครับนะแล้วก็เมื่อกี้ตรงที่มันมีวงเยอะเนี่ยสังเกตว่ามันมีวงไปถึงข้างบนเลยตอนซึ่งเราอยากขึ้นไปเกินถึงข้างบนนู้นเพราะถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปเกินถึงข้างบนนู้นเนี่ยฮะคือ มันจะบางคนบอก คือข้างหน้าตัวนี้คือมันจะมีบางจุดที่มัน เอาไงดีวะ นั่นแหละครับนะคือเมื่อกี้คือ มันมีวงขึ้นให้ขึ้นไปข้างบนค่อนข้างเยอะใช่ไหมนั่นแหละเราอยากขึ้นไปข้างบนเยอะให้เราเข้า วงตรงนั้นนะแค่ประมาณวง2วงพอนะนั่นแหละอย่าขึ้นไปมากกว่านี้เพราะว่าคือเราจะไม่สามารถรอดจากตรงนี้ได้นั่นแหละครับนะเพราะคือ อ่ะ เพื่อความง่ายนะผมจะไม่ยอมเล่นใหม่เรื่อยๆนะผมนะนั่นแหละผมจะปรับ speed เอาคือแต่ว่ามันผ่านได้จริงๆนะนี่ แล้วพอเนี่ยก็ค่อยลงนะพอมันเริ่มมีสีขึ้นมาปุ๊บก็ค่อยลงมาตรงนี้นี่ไงลงมาตรงนี้ แล้วก็เข้าวงนี้ ยังตายอยู่ดีว่ะนั่นแหละครับนะแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้แล้วปึ๊บสังเกต cursor เมาส์ผมนะเราก็เล่นใหม่ก็ได้ปะคือมันอธิบายไม่ถูกจริงอะคือแบบมันอธิบายยากอะno clip ก็ได้อะ คือผมขอ no clip ก็แล้วกันนะเพราะถ้าเกิดว่าผมมาเล่นให้ดูเดี๋ยวมันเสียเวลานะฮะนั่นแหละแต่มันทำได้จริงนะผมสาบานได้เลยว่าทำได้จริง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้อ่ะ slow ก็แล้วกันนะ 0.2 โอเคอ่ะมา ตรงนี้นะฮะข้างบนเนี่ยมันจะมีจุดลับอยู่ให้เราขึ้นไปข้างบนนะฮะอ่ะ ขึ้นไปข้างบนปุ๊บโอเคขึ้นมาแล้วนะนั่นแหละอ่ะแล้วก็ตรงนี้มันจะมีวงค่อนข้างเยอะให้เราเข้าแค่วงแรกพอ แต่ว่าคือเราเข้าแค่วงแรกมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะต้องมีหลุดไปวงสองบ้างแหละก็ไม่เป็นไรนะนั่นแหละครับนะก็แต่คืออย่าขึ้นไปข้างบนเยอะเพราะว่าคือถ้าขึ้นไปข้างบนเยอะเนี่ยมันจะตายนั่นแหละครับนะเราต้องอยู่ข้างล่างเอาไว้นั่นแหละครับนะถามว่ามันจะตายได้ไงถามว่าถ้าขึ้นไปข้างบนเยอะแล้วมันจะตายได้ไง ก็ลองไปเล่นดูนะฮะและจะรู้นะว่าถ้าขึ้นไปข้างบนจะสุดแล้วเนี่ยฮะยังไงมันก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะเขาดักเอาไว้ไงนั่นแหละครับนะ เราต้องขึ้นมาแค่ประมาณวงสองวงพอนั่นแหละครับนะอ่ะ ตัวนี้ก็ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับนะจนกว่าจะถึง ตรงนี้ก็ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตรงประมาณ 85% พอถึง 85% เนี่ยก็ต้องเตรียมตัวที่จะปล่อยมือแล้วเพราะถ้าเกิดว่ากดค้างไว้เดี๋ยวมันจะไปชนเสาตรงนั้นนะครับบนนั้นนั่นแหละ รอแป๊บหนึ่งแล้วรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมปรับ speed ด้วยดีกว่านะเพราะจะได้มองเห็นได้ชัดนะนั่นแหละครับนะ วันนี้รู้สึกว่าปวดหัวไงไม่รู้แฮะโอเคอ่ะมาตรงนี้นะ ปรับ speed เอาเพราะเดี๋ยวมันเสียเวลาไง ก็คือค่อยๆลงมาตรงนี้นะลงมาลงมาแล้วก็ค่อยๆนะตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ ปุ๊บบินขึ้นต้องคอยหลบหนามพวกนี้ให้ได้แล้วก็จริงๆนี้ต้องไปข้างบนนะ ไอตรงเมื่อกี้คือมันจะมีทางข้างล่างกับข้างบนใช่ไหมนั่นแหละต้องไปข้างบนนะแล้วก็ปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันจะลงมาข้างล่างเองอัตโนมัติแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วก็เล่นตามปกติแล้วก็บินไปเรื่อยแล้วก็เข้าเส้นชัยแล้วนั่นแหละครับนะนี่นะครับนะคือ Secret Way นะครับนั่นแหละครับนะคือเราไม่ต้องเล่นเองตั้งแต่ตอนประมาณ 10% จนถึง 90% นะนั่นแหละครับนะคือซึ่งมันก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับนะนั่นแหละอ่ะ ส่วนด่านที่2นั่นก็คือด่าน Rune Planet นะฮะ ด่าน Rune Planet แต่ก่อนมัน Medium Demon นะตอนนี้มันเหลือ Easy แล้วRune Planet ก็คือเล่นตามปกติไปก่อนนะฮะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บพอมาถึงตรงนี้เนี่ยฮะให้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยให้กด2ทีคือพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บคลิกค้างนะเพื่อกระโดดลงมาข้างล่าง ข้ามไป ข้ามไปให้หมดแล้วก็ขึ้นไป แล้วกดลงมาปึ๊บ2ข้ามไปให้หมดนะ อย่าไปโดนมันเด็ดขาดข้ามไปให้หมดนะ13 14ปึ๊บอันนี้ก็ต้องลงมาข้างล่างให้ได้1 2 3 4 5 6นะตามผมนะ พอมาถึงตรงนี้ ให้ขึ้นไปข้างบน คือพอพ้นตัวเลข15เนี่ยฮะ นั่นแหละครับนะคือพอพ้นเลข15เนี่ยฮะให้ พอผ่านตัวเลข15มาได้เนี่ยฮะก็ให้ปล่อยมือเลยนั่นแหละครับนะแล้วก็ขึ้น อะไรวะ คือเมื่อกี้ผมกดตรงนี้แล้ว เฮ้ยกดคลิกเล่นต่อแล้วมันไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรจะได้ให้ดูใหม่ด้วยโอเค อย่าใครตามไม่ทันนะคือเดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่คือผมไม่อยากตัดคลิปไงอยากเล่นต่อแบบเรื่อยๆเลยไม่อยากตัดคลิปไง ตรงนี้ก็เล่นตามปกติไปก่อนนะปึ๊บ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  ปึ๊บคลิกค้างโอเค และตรงนี้ก็ให้โดดข้ามไปให้หมดก่อนอย่าไปเด้งมันนะฮะ ตรงนี้ค่อยเด้งนะเพราะมันผ่านไม่ได้นั่นแหละครับนะ ตรงนี้ก็ข้ามไปอย่าไปโดนมันนะฮะ ข้ามไปให้หมดแล้วก็ตรงนี้มันจะค่อนข้างยากนะนี่ ตรงนี้มันจะค่อนข้างยากต้องผ่านต้องหลบให้ได้นั่นแหละครับนะมันจะค่อนข้างยาก ตรงนี้ก็ข้ามไปเรื่อย ข้ามไปเรื่อยนะ พอผ่านตัวเลข15เนี่ยฮะให้ปล่อยมือเลยนั่นแหละแล้วก็ต้องลงข้างล่างนะฮะคลิกค้างเพื่อลงข้างล่างเพราะมันจะได้เข้าวงเล็บมันจะมีวงเล็บคือปลายขึ้นมาอยู่เห็นไหมพอเข้าวงเล็บได้พอเข้าวงเล็กๆได้นะก็ค่อยปล่อยมือเลยนะที่ต้องเข้าวงเล็กนั่นก็เป็นเพราะคือมันจะได้ลอดรูตรงนี้ได้ไงนั่นแหละครับนะ นั่นแหละครับนะ ผมสอนละเอียดหรือเปล่าไม่รู้นะนั่นแหละแต่ที่แน่คือนี่เต็มที่สุดแล้วนะมันไม่รู้จะละเอียดอะไรมากกว่านี้แล้วนะนั่นแหละ ที่เหลือนี่ก็ปล่อยไปเลยก็ผ่านแล้วนั่นแหละครับนะ เนี่ยไหมนี่คือด่านระดับ Easy Demon นะคือเป็นด่านระดับ Easy Demon ที่เราไม่ต้องมานั่งเล่นเองให้วุ่นวายเลยนะครับนั่นแหละก็ ถามว่ามันดีไหมก็โอเคนั่นแหละครับนะต่อไปเป็นด่าน Cycle นะCycle เวอร์2 S เวอร์2และ A มันยังไงเนี่ยฮะโอเค ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ Cycle World 2เดี๋ยวนะมันเป็นด่านระดับ Medium Demon นะที่คนกด dislike เยอะมากอ่ะ นี่ไงเคยอ่ะ Cycle World 2 S นั่นแหละครับนะคนกด dislike 5,000 กว่าเพราะด่านมันค่อนข้างยากนั่นแหละครับนะคือด่านมันค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดว่าเราทำ Secret Way คือแต่ว่าคือด่านมันค่อนข้างยากแต่ว่าคือมันมี Secret Way อยู่นะนั่นแหละอ่ะก็เล่นตามผมไปนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือต้องให้มันลงมาข้างล่างอ่ะแล้วมันต้องรีบกดไงพอรีบกดปุ๊บมันก็ไม่โดนไอ้แท่นนั้นไงคือแบบผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วจริงกับเกมเนี้ย คือเหนื่อยมากๆอ่ะ ให้เลือกระหว่างเล่นเกมนี้กับไปวิ่งรอบสนามนะคุณเลือกวิ่งรอบสนามยังง่ายกว่า นี่เป็นเกมที่เล่นแล้วเหนื่อยที่สุดในชีวิตเลย แล้วก็ปึ๊บ แบบนี้ปึ๊บ โดดข้ามมาแบบนี้นะ แล้วก็ขึ้นมาลงมาข้างล่างปล่อยไปนึงแล้วขึ้นไปกดค้างให้มันลงมาเข้าวงตรงนี้โอเคมาแล้วก็ตรงนี้ฮะมันจะมีวงไอ้นี่อยู่ คือเราต้องบินขึ้นมานิดนึงเพื่อให้แม่มันโดนหนามบินนี่บินขึ้นมานิดนึงเพราะตอนนั้นมีหนามอยู่อันนี้ก็โดดข้ามไปแล้วก็ตอนนี้ให้มันเด้งขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็กดค้างลงมา แล้วก็ปล่อยเอ้ยได้สักทีด่านนี้ ด่านนี้ด่านเดียวเกือบครึ่งชั่วโมง และหัวร้อนตลอดครึ่งชั่วโมงเลยจริง คือแบบ โอ้ย หิวก็หิวเนี่ยไม่เห็นใจกันบ้างเลยอ่ะคือแบบ ผมเหนื่อยมากเลยเกมเนี้ยไม่ไหวแล้วจริงว่ะ ผมว่าผมคอเหอะไม่ไหวแล้วจริง คือแบบ เป็นเกมที่เล่นแล้วอ่ะเป็นเกมที่เล่นแล้วโคตรของโคตรจะเหนื่อยเลยจริงเหนื่อยที่สุดในชีวิตเลยอ่ะ วิ่งรอบสนาม10 รอบยังไม่เหนื่อยเท่านี้อ่ะจริง โอเค ไปไปไปเร็ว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 เลยจะทันไหมเนี่ย เหลือเวลาไม่มากด้วยเนี่ย โอเคต่อไปเป็นด่านอะไรวะดีนะเปิด YouTube ค้างไว้จะได้ดูได้ว่าเป็นด่านอะไรบ้าง ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเหลือด่านอะไรบ้างต่อไปเป็นด่าน Green Demon นะฮะ ต่อไปเป็นด่าน Green Demon นะด่าน Green Demon ตัวนี้ก็มีไอ้นี่เหมือนกันนะ Secret Way เหมือนกันก็คือมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เล่นตามปกติไปก่อนนะ คือข้างบนแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ เลือกกดได้ถูกอันนะตัวนี้ก็เล่นตามปกติไปก่อนนะ ตัวนี้โดดข้ามปุ๊บ ต้องโดดข้ามไปแท่นสีเหลืองน้ำมานะนั่นแหละมันจะได้ลงมาข้างล่างได้ซึ่งตัวนี้มันก็จะเราก็จะปล่อยไปเรื่อยจนถึงแค่ 60% นะตัวนี้อาจจะคือด่านนี้มันอาจจะไม่ได้มี Secret Way อะไรเยอะมากนั่นแหละครับนะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ตรงก่อนที่จะถึงจุดที่ต้องแบบปล่อยเล่นจริงอ่ะนั่นแหละ คือผมเครียดมากผมพูดเลยไม่ถูกเลยคือแบบมันเหนื่อยไปหมดเลยอ่ะนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แล้วก็ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วจุดนี้ต้องปล่อย โอเคพอเจอหนามนี้นะให้ตัวเรามันเลยหนามนี้ไปนิดนึงและกดกระโดดค้างกดกระโดดค้างเพื่อที่ว่ามันจะได้กระโดดสูงขึ้นนิดนึงปึ๊บดูนะปึ๊บ ต้องกดกระโดดค้างเพื่อให้มันกระโดดสูงขึ้นนิดนึงนะครับนั่นแหละเพื่อที่จะได้โดนแค่ตรงนั้นแล้วก็เข้าวงตรงนี้ได้นะครับนั่นแหละและที่เหลือก็เล่นตามปกติไปนะครับนั่นแหละไม่มีอะไรนะ คือผมจะไม่เล่นในโหมดปกติเพราะคือผมจะไม่เล่นในโหมดที่ไม่ใช่ noclip เพราะมันเสียเวลาผมอยากจะเล่นแบบเอาให้ผ่านเลยเพราะผมมีเวลาไม่มากนะนั่นแหละ แล้วคือเป็นเกมที่เล่นแล้วเหนื่อยโคตรเลยจริง นั่นแหละครับนะ Secret Way ด่านนี้ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วนะนั่นแหละมารีบๆเลยฮะผมมีเวลาไม่มากเหลือแค่5นาทีไม่รู้จะทันหรือเปล่านะด่านสุดท้ายที่จะเล่นก็คือด่าน A B C D E F G เนี่ยนะซึ่งเป็นด่านที่ Secret Way ดีซึ่งสำหรับผมนะผมว่าน่าจะเป็นด่านที่ Secret Way ดีที่สุดแล้วแหละนะฮะนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะ ตรงนี้ก็เล่นตามปกติไปนะฮะ แล้วพอถึงตรงประมาณ 13% นะ ตรง ปึ๊บโดดขึ้นมาข้างบน คือมันสามารถคือตรงนั้นนะมันสามารถโดดขึ้นมาข้างบนเพื่อหลบตรงนั้นได้แล้วก็มันจะลงมาข้างล่างแล้วก็ Secret Way ยาวเลยนั่นแหละครับนะคือตรงนั้นมันสามารถทำได้จริงๆนะต่อให้ไม่ใช่ no clip ก็ทำได้ปึ๊บเห็นไหมนั่นแหละครับนะเราก็สามารถกระโดดขึ้นไปข้างบนได้แล้วมันก็จะลงมาข้างล่างแบบนี้และจังหวะนี้เนี่ยฮะก็ AFK Secret Way ยาวไปจนจบเลยได้แหละครับนะก็และนี่แหละครับนะคือคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนั่นแหละครับนะคลิปนี้ไม่ได้มาเล่นด่านคือคลิปนี้มันไม่ได้ใช้คือคลิปนี้ผมไม่ได้ใช้เวลาทำนานมากขนาดนั้นนั่นแหละครับนะคือผมเล่นแค่แบบ คลิปนี้คือผมเล่นแค่ อัดแค่ประมาณไม่ถึง1ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนั่นแหละครับนะคือมันแค่ไปนานตรงด่าน cycle เบอร์2แค่นั้นแหละนะส่วนที่เหลือก็ชิวๆแล้วนั่นแหละครับนะ ก็โอเคนั่นแหละครับนะคลิปนี้ก็เดี๋ยวนะ โอเค เร่ง speed หน่อยก็แล้วกัน เห็นไหม ก็สามารถ AFK จนผ่านได้เลยนั่นแหละครับนะนี่น่าจะเป็นด่าน Secret Way ที่ดีที่สุดแล้วมั้งนะนั่นแหละคืออย่างน้อยมันก็ดีกว่าไอ้ด่าน cycle ด่านนั้นนะคือด่าน cycle ด่านนั้นคือแย่มากเลยนั่นแหละครับนะ ก็ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนั่นแหละครับนะในคลิปนี้ผมก็แค่มาเปิดกล่องตรงนี้นั่นแหละครับนะเปิดกล่องตรงนี้ให้ครบนั่นแหละครับนะแล้วก็มาซื้อของในราคานั่นแหละครับนะก็ยังซื้อไม่ครบเพราะว่าเงินไม่พอนะครับนะนั่นแหละก็ไม่เป็นไรนั่นแหละครับนะ ก็ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนั่นแหละครับนะเป็นคลิปที่น่าจะทำง่ายที่สุดแล้วในเวลาทุกคลิปในเวลาทุกคลิปเนี่ยผมว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ทำง่ายที่สุดแล้วนั่นแหละครับนะคือมันทำง่ายที่สุดไอ้ที่ผมบอกว่าทำง่ายที่สุดเนี่ยคือมันไม่ได้ใช้เวลานานนะครับนะนั่นแหละครับนะคือไอ้ที่ผมบอกว่าทำง่ายนะคือมันไม่ได้ใช้เวลานานนะครับนะนั่นแหละแต่ว่ามันก็หัวร้อนตรงด่าน cycle เบอร์2นะเพราะคือแบบมันเป็นด่านที่ทำให้ผมเสียเวลามากนั่นแหละครับนะยังไงก็ตามแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ได้ครับคลิปนี้ก็เหมือนคลิปนี้ก็ค่อนข้างหัวร้อนอยู่พอสมควรนั่นแหละครับนะ ตอนแรกผมนึกว่าคลิปนี้จะไม่มีอะไรให้หัวร้อนนะ <coughs> ตอนแรกผมนึกว่าคลิปนี้จะไม่มีอะไรที่ทำให้ผมหัวร้อนแล้วนะแต่ว่าสรุปแล้วก็ต้องหัวร้อนอยู่ดีอ่ะนั่นแหละอ่ะแต่ไม่เป็นไรช่างมันนะครับนะนั่นแหละอ่ะโอเคครับ ก็ คลิปนี้ว่าหัวร้อนแล้วนะฮะคลิปหน้าหัวร้อนหนักกว่านี้แน่นอนนะฮะรอดูได้เลยนั่นแหละครับนะโอเคครับยังไงก็ตามครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสวัสดีครับบ๊ายบาย